สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้มาติดเวฟ ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับให้ลูกค้าอยู่แถวลาดกระบังนะครับที่เป็นตัว A นะครับรีโมทอย่างนี้นะครับรีวิวการใช้งานตัวแรกกดล็อกหนึ่งครั้งเวลาใครมาเล่นที่ตัวรถนะครับมันจะเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับแต่ถ้าเกิดมีมาเล่นครั้งที่สอง ครั้งที่สองมันจะร้องยาวไปประมาณสิบวินาทีแล้วมันก็จะดับไปนะครับส่วน ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นนะครับหรือถ้าเกิดเราเห็นเราก็กดตัวแรกล็อกมันก็จะดับไปแล้วก็ล็อกรถไปเหมือนเดิมนะครับส่วนปุ่มที่สองเป็นการปลดล็อกนะครับก็คือสามารถใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกติรถเข้าศูนย์ซ่อมได้ปกตินะครับเหมือนเอากันขโมยออกจากตัวรถนะครับสำหรับปุ่มที่สองเป็นการ cancel ทุกอย่างนะครับส่วนปุ่มที่สามเป็นการปิดเสียง เวลาใครมาเล่นมาขยับที่ตัวรถ จะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับครั้งที่สองก็มีแต่ไฟนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในที่สุ่มเสี่ยงนะครับให้ใช้ในโรงพยาบาลที่เขาห้ามใช้เสียงหรือไม่ก็ที่มีรปภเฝ้านะครับถ้าไปติดที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับโจรมันหักคอแล้วมันเข็นไปได้นะครับมันไม่มีระบบเสียงมันจะมีระบบเสียงก็ต่อเมื่อว่าโจรใช้กุญแจผีไปแทงเขาเบ้ากุญแจแล้วบิดสวิตช์ on ตอนนั้นนะครับมันถึงจะดีดเป็นระบบเสียงร้องแล้วก็ตัดระบบไฟของตัวรถทั้งคันนะครับ กดปลดล็อกนะครับส่วนปุ่มที่ สี่นี้เป็นการสั่งสตาร์ทรถนะครับโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับอันนี้ ถ้าเราไม่ล็อกคอนะครับก็สามารถสั่งสตาร์ทแล้วก็ขี่ได้เลยนะครับกดรูปสายฟ้าสองครั้งนะครับหนึ่ง สอง ก็สามารถขี่ได้เวลาจะดับก็กดตัวปลดล็อกนะครับ อ่าแล้วก็ล็อกรถไว้นะครับ กรณีเราล็อกรถไว้อย่างนี้นะครับมีโจรใช้กุญแจผีหรือตัวทีหรือกุญแจรถเราก็ช่างนะครับจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับถ้าแทงเข้าไปในเบ้ากุญแจรถเรานะครับเพื่อจะพังสวิตช์กุญแจตัดต่อนะครับมันจะเตือนก่อนนะครับแล้วบิดสวิตช์ on นะครับ ตัดระบบนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะกดตัวปลดล็อกนะครับรถถึงจะกลับมาสตาร์ทได้นะครับ อันนี้ถ้าเราสตาร์ทที่ตัวรถยังสามารถสั่งดับที่ตัวรีโมทได้นะครับกดปลดล็อกนะครับรถก็ดับนะครับอันนี้ก็เป็นการดับนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการชิงรถนะครับเวลาเราขับรถไปซื้อของในกลางค่ำกลางคืนแล้วโดนโจร ถีบรถเราล้มแล้วขับรถเราไปนะครับเรากดตัวแรกตามหลังได้เลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับรถจะตัดระบบทันทีนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะกดปลดล็อกที่ตัวรีโมทเท่านั้นนะครับรถถึงจะกลับมาปกติใช้งานได้ปกตินะครับนี่ก็เป็น ระบบกันขโมยของร้าน WUT-STUNT นะครับสำหรับเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับโอเคขอบคุณครับ